ครับเดี๋ยววันนี้ดูคันนี้อ่ะเพลองสตาร์ทสิลูก ครับ L1 Sunshine นะครับ215ครับ ห่างขึ้นลงด้วยเพ ห่างขึ้นลงดีนะพี่ นิ่มนวลพี่นิ่มนวล ตัวนี้ด้วย21แรงครับพี่เพเปิดข้างเลยลูก สตาร์ทติดง่ายพี่ไม่ต้องเผาหัว ไม่ต้องเผาหัวเลย ติดกรอบหน้าซะหน่อย ครับพี่ สวยพี่ เดิมนอกเลยครับพี่ เราดูไปยังไงมันก็ไม่มีแล้วโอเค เอาสวมไป สวยงาม สวยพี่กันนี้ L1 Sunshine พี่13.5พี่ ครับถ้าอยากชอบก็โทรมาต่อได้ เอาไปเพขึ้น นิ่มไหมอ่ะนิ่มไหมอ่ะ ถอยหลัง สอบถามได้พี่รถนิ่มเลยรถนอกนิ่มกิ๊บกิ๊บเลยพี่ กิ๊บเลยพี่ กิ๊บเลยพี่อันนี้ L1 215 Sunshine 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 มีสี่เกียร์เหรอพี่ มันมีสี่เกียร์สี่เกียร์เดินหน้าโอเคสี่เกียร์ถอยหลังโฟอันนี้ใส่โฟอยู่เปล่าเพ
ใส่โฟอยู่
ใส่โฟอยู่ตลักไปข้างหลังโอเคมีล็อกให้โอเคอ้าว นิ่มครับวันนี้ก็ไหวนะพี่ไม่ช้านะพี่ พวงมาลัยถามว่าหนักไหมไม่หนักนะพี่ลูกชายผมขับมือเดียวเลยอ่ะ ไม่หนักมากมายพี่ L1 Sunshine คันนี้พี่ สวยพี่ เดิมเลยเก็บงานสีมันนี่มาแล้วนะพี่เก็บงานสีมาแล้ว แล้วมันก็สวยพี่คันนี้พี่ สวยเลยพี่อย่างนี้เลย นะ135,000ชอบต่อรองได้พี่ขายที่ดูในไลฟ์สดพี่ใช่ ลดไปอีก10,000พี่ 135,000พี่ราคาดีนะครับ 135,000พี่ นี่พี่ สวยเลยสวยเลยโอเค
พวงมาลัยเดี๋ยวปรับให้ใหม่
ผมอะไรปรับใหม่โอเคก็ไม่ปรับกันโอเคคันนี้นะพี่135,000พี่095-960-6108พี่ยกแขนสุดดิ095-960-6108พี่ ทำให้หมดแล้วพี่ทำให้หมดแล้ว สวยครับพี่ ยางหลังใหม่นะพี่ยางหลังใหม่แล้วนะพี่ 9.5 22 ยางหลังใหม่แล้วครับพี่ ครับพี่ ตามนี้เลยครับพี่ อย่างนี้เลย ขอบคุณมากครับ 095-9606108 พี่135,000นะพี่135,000ใครดูไลฟ์สดเก็บไว้10,000วิ่งเข้ามาหาผมพี่ ครับผม ขอบคุณมากครับ